ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
กลับสู่ช่วงที่ 3 ค่ะ Here we are
สวัสดีครับโจ
สวัสดีพี่โจสวัสดีครับพี่ชาติครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องวิวครับผม
ะ
หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะหัวเราะ1ครั้งเนี่ยช่วยต่ออายุคุณไปอีก1ปีหัวเราะ2ครั้งต่ออายุไป
2 ปี
หัวเราะ3ครั้ง
3 ปี
ตามปี
ถ้าวันหนึ่งคุณหัวเราะประมาณ100ครั้ง
บ้า
ถูกต้องเข้าโรงพยาบาลครับ วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็น
ครับ
เรื่อง
เรื่องราวเกี่ยวกับคุณหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอท่านนี้เนี่ยอายุเยอะแล้ว
เท่าไหร่
นะครับประมาณ86 ปี
โอ้น่าจะเกษียณแล้วนะ
3เดือน
7 วัน
7วัน
กับอีก4 ชั่วโมง
เกิดปีมะโรงด้วยไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นพอเอ้ยคุณหมอท่านนี้เนี่ยแก่แล้ว
ค่ะ
สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้ววันนั้นเนี่ยปรากฏว่าลืมเอาแว่นตาไปแล้วทีนี้เนี่ยพอเวลาเขียนเนี่ยเขียนใบสั่งยาเนี่ยใบ
อ๋อ
OPD เนี่ยเขาเรียกใบ OPD ใช่ไหม
ครับ
ให้นางพยาบาลเนี่ยคือวิเคราะห์โรคเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็บ่นกับพยาบาลเลยบอกโอ้โหปากกาอะไรมาให้เนี่ยเขียนก็ไม่ออก
มันเขียนไม่ติด
พยาบาลก็แอบมาเดินกระซิบบอกคุณหมอคะที่เขียนนั่นนะประหลอด
อ๋อมองไม่เห็นไง
เป็นประหลอดวัดไข้หมอก็บอกเอ้าแล้วปากกาไปไหนอะพยาบาลก็เดินมากระซิบอีกบอกว่าอ๋อปากกาคุณหมอเอาไปเสียบจักรแร้คนไข้อยู่นู่น เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยทางบ้านฮากันตายเลยเนี่ยดูสินะอ่ะนะ
ฮ่าฮ่าหนูฮ่าให้
หัวเราะงอหายคุณพีรพลเข้าใจยัง
เขาก็จะใช้เลย
ถ้าคุณยังไม่ฮาตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆรายการของเรา on air ใช่ไหม
ครับ
คุณจะไปฮาอีกทีตอนประมาณ 4:47 เชื่อผม
ขอบใจมาก
ช่วงเย็นๆรถติดออกจากบ้านไปแล้วคุณคิดถึงเรื่องที่ผมเล่า
ค่ะ
คุณจะแอบอมยิ้มมุมปากเล็กๆเวลาติดไฟแดงบนทางด่วน มีไฟแดงด้วยเหรอ ดูคลิปดีกว่าเนาะ
มาที่ของวิวเลยดีกว่าพี่โจเขาบอกว่าคลิปอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างที่ใหญ่น้ำหนักเยอะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเต้นเลย
นี่เอาชอบผมชอบดูอย่างเงี้ย
ชอบดูเปล่า
ชอบดูอย่างนั้นแล้วทำไมหาแฟนหุ่นอย่างนี้
ชอบดูแต่ไม่ชอบเอามาเป็นแฟน
อ๋อโอเคอยากชมแล้วไปชมกันดีกว่าครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
โอ้โห
อืม
นี่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเหรอเนี่ย
สะโพกนี่แบบพลิ้วมากอ่ะ
ฮะ
ผมพูดเลยนะว่าคนตัวผอมมันจะเต้นไม่ได้ขนาดนี้นะ
ครับผมนี่สะโพกหรือยังรถ10 ล้อเนี่ย
สะโพก
ดูมั่นคงนี่เหลือเกินนะครับ
<laughs> ดู
สิ่งที่พี่ดูแล้วพี่ได้จากคลิปนี้คืออะไรรู้ไหม
พื้นเขาต้องแข็งแรงมากเลยใช่ไหม
ส้นรองเท้าเขาดีมากจริง
ผมชอบนะ
จริง
ผมชอบว่าอุปสรรคเนี่ยเรื่องร่างกายไม่ควรจะมาขวางไม่ให้เราทำในสิ่งที่เรารักนะ
ถูกต้อง
อ่าฮะ
ดูสิ
นี่เขาดูชิลมาก
สุดยอด ผมนับถือเลยนะครับนับ
โอ้โห
เป็นไงโอ้โห สุดยอดปะ
โอ้ย
บอกแล้วว่า ขนาดตัวไม่สำคัญ
ครับผม
โอ้โห
โอเค
เป็นไงคะ
เฮ้ย
แต่นับถือน้ำใจส้นรองเท้าเขามากเลยนะ
และพื้นปากเก้
สุดยอดจริงๆอะ
ใช่ต้องแข็งแรงมากสำหรับ
ดูจากสายตาแล้วด้วยนะครับอาจารย์ว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะเมื่อกี้คลิปอะ
จะ100 กว่า
300 มึง
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่
เฮ้ย400มึง
น่าจะเยอะอะคือหลังจากเต้นเสร็จแล้วเนี่ยไปตรวจคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยนะครับ
แต่ผมว่าเราอายนะผมว่าเขาเต้นดีกว่าเรานะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ
ใช่เต้นไม่มี โอ้น่าเขินนะ
นี่
นี่เขาเรียกว่าเต้นอะไรอ่ะ
เต้นไก่ย่าง
ลุมบ้าจังหวะลุมบ้าเมื่อกี้นะ
ลุงบ้า
ลุงบ้า
ครับผม ลุงผมบ้าไปแล้วดูคลิปต่อไปจะไปของใครของผมหรือของ
อ่า
และของคุณเหรอก็ได้
อาจารย์ก่อน
เอาของพี่โจก็ได้
ของผมก่อนนะอ้วนไม่เป็นอุปสรรค
เฮ้ยคุณชี้ใจเย็นๆชี้เนี่ยขอโทษคนดูก่อน
ขอโทษครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่งั้นผมชี้ใหม่อ้วน ไม่เป็นอุปสรรค ผมชี้ถูกยัง
ค่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกครับถูก
เอาใหม่ก็ได้อ้วนไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดคุณอ้วนแต่คุณ
ค่ะ มี
รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเหมือนกับคลิปนี้ผมเชื่อว่าคุณจะอ้วนแบบสุขภาพดีครับ
ว้าว นี่คือสถานที่ออกกำลังกายหรือฟิตเนสนั่นเอง
ผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับ
เฮ้ยนี่เขาไม่ได้ยัดหมอนเนี่ยโจ
ไม่ได้ยัดอันนี้คือสภาพร่างกายของเขาจริงๆฮะ
ดึงดึงดึงดูคนนี้นะคะพยายามจะปีนขึ้นไปแล้วก็มีเพื่อนช่วยผลักก้นขึ้นไปให้
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ครับผมไม่แน่ใจว่า member แพงไหมสำหรับฟิตเนสที่เนี่ย
หนูว่าต้องแพงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
ลู่วิ่งแต่ละเครื่องเนี่ยต้องรับน้ำหนักตัวได้เยอะมากกว่าปกติ
ฮะอันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีน้ำห่นักเกิน100เนี่ยนะฮะคือคุณอย่าไปนอนอย่างเดียวคุณอย่าไปคิดว่าสภาพร่างกายคุณที่มันอ้วนขนาดนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้ดูฮะดูคนเหล่านี้ครับผม
อ๋อ ใช ใช่ ใช่ให้เป็นกำลังใจของตัวเอง
ถูกไหมครับอ้วนก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป
ก็เชื่อนะครับว่าหลังจากออกเสร็จก็ออกมาก็ขาหมูแน่นอนนะ
ค่ะ
ครับผมกินกันเลยครับคุณผู้ชมครับกินกันไปเลย
เก๊เต็มที่แล้วก็ไปออกกำลังกาย
โอ้ ย
แล้วขออาจารย์มีอะไรทำมา ทุกสัปดาห์มี
ของพี่แชมป์มีอะไรคะ
ตลอด
ผมเป็นคนไม่ชอบเอาปมด้อยคนอื่นมาเล่น
โอ้โห
เขาไม่เรียกปมด้อย
ดูเดี๋ยวอาจารย์ ขอโทษคำเดียวนะพออาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยผมกับวิวดูเป็นคนชั่วไปเลย
โอ้เราไม่ได้ปมด้อยซะหน่อย
ผมต้องการจะชนะ
เอาดูเอา
ผมจะเอาเรื่องฝีมือแล้ววันนี้จะเฮียวีฮือ
แล้วเขาพูดดิ
ขออาจารย์ฮือเหรอฮือเหรอ
แน่นอน
เลย
ชมสิครับ
มา ตอนนี้ปั่นจักรยานกำลังฮิต
เฮ้ย
แถวสุวรรณภูมิเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สุวรรณเสียวเลยเนี่ย
อุ้ย
ดู
คือถนน
ตายแล้ว
คุณดูความกว้างของถนนคุณโจคุณวิว
อ๋อ
นี่ถ้าเกิดคลาดเป็นนิด
โอ
มีเอ
ตกเลยว้าย้
ย
ย
เฮ้ย
เสียวว่า พี่แชมป์ลองพูดนิดนึงว่าคนที่ตามถ่ายคนที่ปั่นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือปั่นจักรยานเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เออก็
นี่คือปั่นไปเป็นเพื่อนกันงี้เหรอ
นี่ มีตาว่าเนี่ยล้อโผล่ว่ะ
อ้าว โง่แกโจโง่แกเฮ้ย
ถ้าเกิดคลิปนี้มีจริงคือทุกภาพเนี่ยที่เราหามาต้องยอมรับกับคุณผู้ชมว่าเราเห็นอะไรเจ๋งๆก็เอามานะแต่อันนี้คือเราก็ไม่รู้นะ
เห็นแล้วว่าเสียวแทน ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ผมดูแล้วเนี่ยอาจารย์ยังไงเขาก็ปั่นจริงอะ
จริงป่ะดูจากอะไรฮะ
จริงจริงจริง ผมดูจาก
ดูจากล้อ
ล้อมันหมุนนะ
ชะง่อนแง่นหินที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันยากต่อการตัดต่อ
ชะงอนแงน
ครับผมแล้วดูจากน้ำแข็งที่ปกคลุมภูเขาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เป็นน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิเนี่ยน่าจะติดลบประมาณ15องศาเซลเซียส
อืม
อืมรู้
ผมดูแล้วมันโคตรร้อนเลยนะ
เป็นไง หวาดเสียวว่ะดูแล้ว
มันก็
ถ้าคุณไม่มีอะไรมายันผม
เอาไหมยันเลยวิวยุแล้วเนี่ย
ถ้าคุณไม่มีอะไรมายันกับผม
ไม่ได้วิวนี่มัน
ยัน
อาทิตย์นี้ก็ชัยชนะก็ยังคงไม่เป็นของคุณอีกไม่ต้องเรียกประธานเราดีลกันที่เนื้องาน
ท่านประธาน ผมมี ให้คุณผู้ชมตัดสินดีกว่าให้โอกาสน้องอีกสักครั้ง
พี่โจมีอะไรคะ
เอาเลย
ให้โอกาสน้องอีกสักครั้งลองไปชมดูครับผมว่าการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในฟิตเนสเนี่ยเป็นอย่างไร
ฟิตเนส
ในฟิตเนสเนี่ยเป็นอย่างไร ลองไปชมดูครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งครับผมดูผู้ชายคนนี้วิ่งครับสาวหันมองปุ๊บเป็นไง
ค่ะ เฮ้ยออกกำลังกายอยู่
นี่เขาเรียกว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ให้เป็นโอกาส
ฟับปุ๊บลงปุ๊บ
ไม่เรื่องของเรื่องคือตอนวิ่งอ่ะเขาหันไปมองสาวคนนี้อยู่ด้วย แล้วรีบวิดพื้นอย่างไว
อันนี้เนี่ยเรียกนะฮะว่าเป็นเทคนิคสำหรับมือใหม่บางทีเนี่ยไปเล่นฟิตเนสถูกป่ะคือปรับความเร็วของลู่วิ่งไม่ทันเนี่ยแล้วขามันซอยไม่ทันไงอาจารย์
ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงเขาบอกเลยนะคะว่าบางคนเนี่ยที่ไม่เคยวิ่งบนลู่วิ่งมาก่อนแล้วไปวิ่งเนี่ยอาจจะเกิดอาการมึนหัวได้เพราะว่าร่างกายไม่เคยปรับวิ่งบนลู่วิ่งจริงเพราะบางคนอาจจะวิ่งแต่ข้างนอกต้องเริ่มจากระดับช้าๆก่อน
ครับ ถูก ต้อง
จากการเดินแล้วค่อยปรับให้เร็วขึ้นแล้วค่อยวิ่ง
และเรื่องความชันเนี่ยหมอก็บอกนะครับว่าไม่ต้องไปบูมากฮะวิ่งมันปกตินี่แหละครับ
สิ่งที่ไม่ดี
ฮะ
บางคนคิดว่าต้องวิ่งชันๆวิ่งขึ้นเขาบอก
วิ่ง ใช่บาง
มันทำลายเข่าใช่ไหม
ใช่ค่ะบางคนคิดว่าวิ่งชันแล้วดีนะคะความจริงเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งชันมากๆข้อเข่าและข้อเท้าจะเสียซึ่ง
ถูกต้อง
ไม่ดี
อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์ก็ได้นะครับ
ครับอันนี้สุดยอดมากฉะนั้นวันนี้ผมภูมิใจเสนอนะครับว่าคลิปของโจโจ้จูดุย
ใช่แล้วค่ะ
ชนะดิครับผมวันนี้
ส์นั้นได้อันดับที่2ครับผม
เอาเฮ้ย เดี๋ยว
เอาไป
ไอ้ที่ปูมาเขาต้องชนะดิ
วันนี้ให้
We are the champion
are the champion
ลองแนวนี้
แค่นี้เหรอ
my friend
And we are the free
เดี๋ยว
จบ
เฮ้ยนี่นอนหลับฝันดีแล้วโจโจ้เฮ้ย
ใจเย็น วันนี้โจโจ้ชนะฉะนั้นคุณผู้ชมครับทุกสัปดาห์ในช่วงเฮียวีฮาวงเล็บแล้วก็มีฮือด้วย
ฮือด้วย
ครับผม
เราจะเอามาประชันกันโดยกรรมการที่แฟร์ที่สุดนะครับผมนี่เองแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือพี่
คือพูดง่ายๆแล้วแต่เขาดีกว่า
แต่มา
นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีคลิปฮาๆหรือว่าคลิปฮือๆแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ในสไตล์ของแชมป์จัดไป
ส่งมาในอีเมลเลย
ครับผม
วัดกันเลยว่าเขาอยากให้ใครชนะแล้ว
นี่ตามด้านล่างเลย
ถ้าเ
ส่งมาแล้วเขียนมาเลยว่าอันนี้อยากให้คุณวิวเล่น
ป็นคลิปฮือๆส่งไปให้พีรพลใน
ทุกอันผมเอาหมด
แต่ถ้าเกิดแบบฮาๆส่งไปในไฮไฟของผมเอาไปแท็กหน้าไฮไฟผมเลย
ไฮไฟยังเล่นอยู่เอง เขาเลิกเล่นไปแล้ว
ครับโจโจ้มาแววในไฮไฟของผม
คุณผู้ชมฮะอยากจะส่งให้ใครได้เลยแล้วก็วงเล็บมาเลยว่าอยากส่งให้ใคร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะเราต้องพึ่งคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวทีมงานขึ้นรหัส ICQ ของผมให้ด้วยนะครับผม
ครับผมหยุด IC ของ ICQ นี่มันอะไรมันต้อง MSN
F
ไม่ใช่
อ่ะวิ่งไม่ทันอ่ะ
ลากันไปดีกว่าครับผม
คุณผู้ชมข้างล่าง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 ส่งมาได้ที่แชมป์จัดไปนะฮะคุณผู้ชมฮะส่งมาแล้วก็บอกว่าเฮียวีฮาอยากให้เราจัดไปอย่างไรขอบคุณโจโจ้จูดุยส์มากนะครับ
เออ เออ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แชมป์ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูครับเดี๋ยวเป็นไรช่วงหน้า
บันเทิงบันเทิงกับพี่นุ่นค่ะ
บันเทิงบันเทิงกับสาวสวยนุ่นนัชชานันท์
คุณผู้ชมต้องติดตามนะทั้งหมดนี้ในรายการแชมป์จัดไป
เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับคุณผู้ชมครับจัดไป
ค่ะ
จาเขาพูดอะไรเกี่ยวกับพอลวอลเกอร์
เขาบอกนะคะว่าจริง ๆ แล้วตอนสมัยที่ได้ถ่ายหนังกันเนี่ย มีฉากบูเข้าฉากด้วยกันกับพอล
ค่ะ
พอลก็แบบ kiss เลย จูบแก้ม
เฮ้ย